ร่วมสนับสนุนรายการโดย อาหารพืช อินทรีย์ชีวภาพ RBI ชนิดทางใบและทางดิน RBI เราจะพลิกแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง
ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเป็นแหล่งกำเนิดที่สำคัญของกล้วยไม้ป่าในเขตร้อน อันเนื่องมาจากภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม สร้างความหลากหลายทางชีวภาพ โดยเฉพาะกล้วยไม้ป่านั้น มีการสำรวจพบมากในเขตภาคเหนือของประเทศ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้สนใจธรรมชาติ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดที่พบกล้วยไม้ป่าตามธรรมชาติขึ้นหนาแน่น เนื่องจากเป็นเมืองกลางป่าที่มีเทือกเขาสลับซับซ้อน ล้อมรอบ มีเส้นทางคดเคี้ยวไปตามไหล่เขา ใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง จึงสามารถซ่อนป่าไว้จากการถูกทำลาย ความงดงามของดอกกล้วยไม้ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป จึงมีการเก็บจากป่าเพื่อไปขายทั้งตลาดในและนอกประเทศเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะมีการห้ามส่งออกต้นกล้วยไม้ที่เก็บจากป่าออกนอกประเทศแล้ว ทำให้ปริมาณต้นในแหล่งกำเนิดน้อยลง ดังนั้นการอนุรักษ์ต้นที่เหลืออยู่ และขยายพันธุ์ต้นที่มีดอกสวยงามและใกล้สูญพันธุ์ จึงเป็นวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้ กล้วยไม้ป่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากการสำรวจมีกล้วยไม้ป่าอยู่ 172 ชนิด ใน 56 สกุล มีอยู่ 22 ชนิดยังไม่สามารถแยกชนิดได้ส่วนมากจะเป็นกล้วยไม้รากอากาศที่พบอยู่บนต้นไม้ และดอกจะบานมากในเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม ส่วนใหญ่มีดอกสวยงามและมีกลิ่นหอม ออกดอกในฤดูที่ต่างกัน เช่น เอื้องแสหลวง บานในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เอื้องคำ ช้างน้าว ไม้เท้าฤาษี เอื้องผึ้ง บานในช่วงฤดูร้อน ไอเรศหรือหางกระรอกบานในช่วงปลายฤดูร้อนต่อต้นฤดูฝน ฟ้ามุ่ย บานในช่วงฤดูหนาว จึงได้เลือกจังหวัดนี้มาทำการวิจัยและส่งเสริมการปลูกกล้วยไม้ป่า โดยทำการสำรวจและวิจัยในหมู่บ้านต่างๆ เช่น บ้านห้วยฮีและบ้านห้วยเสือเฒ่า โดยความร่วมมือกับชาวบ้านเจ้าของพื้นที่หมู่บ้านนั้นๆ เริ่มจากการนำพันธุ์กล้วยไม้ป่าในพื้นที่นั้นๆ มาเพาะเลี้ยงเมล็ดในขวด โดยทำการวิจัยเรื่องสูตรอาหารที่เหมาะสมสำหรับกล้วยไม้ป่า ได้แก่ BRT1 และ BRT2 ซึ่งใช้วัตถุดิบที่หาง่าย ไม่มีสารเคมี และมีคุณภาพใกล้เคียงกับสูตรวัคซีนเว้น ซึ่งมีสารเคมีเป็นองค์ประกอบหลัก เหมาะสำหรับการถ่ายทอดสู่ชาวบ้านในอนาคต ต้นกล้วยไม้ป่าจะเจริญเติบโตในขวด โดยผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงเมล็ดในห้องทดลองที่ปลอดเชื้อ ซึ่งจะต้องใช้เมล็ดที่แก่จัด มีอายุประมาณ 12 เดือน นำมาผ่านการฆ่าเชื้อที่ติดมากับเมล็ด เมล็ดที่สมบูรณ์จะเริ่มงอกในระยะเวลาประมาณ 7 วัน และเจริญเติบโตเต็มที่ประมาณ 12 เดือน บ้านห้วยฮีเป็นหมู่บ้านที่ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านแรกที่จะนำพันธุ์กล้วยไม้ป่ามาขยายพันธุ์ ซึ่งชาวเขาเหล่านี้ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะอยากเห็นกล้วยไม้ป่านานาพันธุ์มีมากมายเหมือนแต่ก่อน
แต่ยัง ที่ผมต้องการผมอย่าเลี้ยงกล้วยไม้ป่านี่เพราะว่า อย่ากล้วยไม้ป่านี่ยังพาที่หายากที่สุดที่มันอยู่แบบธรรมชาติอยู่ในป่า
กว่าสักคือกว่าเลย
พอดีหายาก เราอยากจะเลี้ยงหลายๆคนที่ หนูๆบ่าวๆสาวๆอะไรผมไม่ว่าเข้ามาก็ทุกคนมันชอบกล้วยไม้ป่าดอกไม้กล้วยไม้อย่างเงี้ยจุดเป้าหมายของติสจู อยากเห็นกล้วยไม้เต็มในหมู่บ้านเลยนะอย่างอนาคตว่า อยากจะให้มันมีทุกๆคนที่ในหมู่บ้านนี้อยากจะให้มันมีทุกคนเลย อันนี้มีความรู้ที่อาจารย์มันสอนเรื่องในจากกล้วยไม้อะได้มาหลายๆอย่างที่ผมรู้จะขยายพันธุ์เลยจะเพาะเนื้อเยื่อเลยหลายๆอย่างที่ผม อาจารย์เข้ามานี่ผมก็ดีใจผมก็ได้รับมาจากอาจารย์นี่หลายๆอย่างผมมีความรู้ที่จะเอาไปตีในป่าอนุรักษ์หรือป่า ที่ ป่าต้นนะอะไรต่างๆที่กล้วยไม้จะแบบธรรมชาติจะเอาไปติดเอากลาขึ้นในป่าแล้วไม่ใช่ว่าเอาเลี้ยงในหมู่บ้านไม่ใช่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูเหมือนกันผมก็ดีใจเหมือนกันอาจารย์เข้ามา อันนี้ผมต้องการ ที่ผมบ้านผมนี่เปิดท่องเที่ยวเชิญแล้วอ่ะเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเยอะๆนี่ผมก็ยินดีเหมือนกันจะพานักท่องเที่ยวเข้าไปดูอย่ากล้วยไม้อย่าธรรมชาติอยู่ในป่าเลย อย่าง ที่มันเป็นในพื้นที่ ไม่ใช่เส้นทางที่จะเดินเข้าป่าจะไปดอยปุยจะไปดูดอกไม้จะไปดูป่าจะไปดูในต้นไม้ที่แปลกๆที่ในป่านี่เชิญได้เลย เชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาได้
การเผยแพร่วิธีการแยกต้นกล้ากล้วยไม้ป่าออกจากขวดของภาษาจู ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจในการเลี้ยงกล้วยไม้ป่านั้นทำให้ชาวเขาต่างๆในหมู่บ้าน เริ่มหันมาสนใจที่จะเลี้ยงกล้วยไม้ป่ากัน ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มนำกล้วยไม้ป่าออกจากขวด การล้างอาหารเทียมออก วิธีการปลูกกล้วยไม้ ซึ่งก็ได้รับความรู้จากนักวิจัยที่นำเทคโนโลยีเหล่านี้มาถ่ายทอด และเปลี่ยนทัศนคติจากการนำกล้วยไม้จากป่าไปขาย ให้มาเป็นการปลูกกล้วยไม้ป่าเสริม เพื่อไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจชมป่าที่มีกล้วยไม้บานเต็มป่าในแต่ละปี
โครงการนี้ที่เข้ามาเนี่ยเราต้องการที่ว่าจะ ให้ชาวบ้านเขารู้จักวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้แล้วก็ปลูกเลี้ยงลูกกล้วยไม้อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้เอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามา พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีรายได้จากการเดินป่า นะคะก็เป็นการให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบยั่งยืน ค่ะ การที่เข้ามาทำงานโครงการนี้เดิมเนี่ยนะคะเราได้รับทุนวิจัยจากสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์กล้วยไม้ในสภาพปลอดเชื้อ ก็มีการนำฝักกล้วยไม้มาศึกษาการงอกและการเจริญเติบโตของต้นกล้า แต่แล้วก็ เราพบว่าต้นกล้ากล้วยไม้เนี่ยงอกดีมากเป็นหมื่นเป็นแสนต้นจากหนึ่งฝัก แต่ปัญหาที่เราพบก็คือ ลูกกล้วยไม้นะคะเมื่อออกจากขวดเนี่ย จะตาย ตายเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมในกรุงเทพหรือในนอกแหล่งกำเนิดเขาเนี่ยไม่เหมาะสม พอเราได้รับ โครงการที่จะให้มาที่แม่ฮ่องสอนเราก็คิดว่างานของเราคงจะทำได้ตลอดในด้านการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ป่าแล้วก็ใช้ความรู้จากงานวิจัยอันนั้นนะคะมาพัฒนาเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยในการทำโครงการของเรา ขั้นแรกก็คือ เราออกไปกับชาวบ้านสำรวจว่าในแหล่งกำเนิดของเขาในป่าของเขาเนี่ยมีต้นกล้วยไม้อะไรบ้างแนะนำให้คุณรู้จักชนิดพันธุ์ นะคะจากนั้นเราก็ เก็บฝักกล้วยไม้มาเพาะเมล็ด ในสภาพปลอดเชื้อ อันนี้เป็นต้น เข็มเหลืองนะคะซึ่งเป็นต้นกล้วยไม้ที่ หายากมีเฉพาะทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะทางภาคเหนือ นี่เป็นต้นกล้วยไม้ฟ้ามุ้ยซึ่งกล้วยไม้ฟ้ามุ้ยเนี่ยถ้าเป็นลูกไม้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ในกรุงเทพ แต่พอเรามาทำโครงการวิจัยที่นี่นะคะพอลูกกล้วยไม้ออกปลูกเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ตายเลย ต้นมีการเจริญเติบโตดี นะคะ ถ้าหากว่าในป่านี้มีฟ้ามุ้ยออกดอกเต็มทั้งป่านักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเยอะแล้วเขาก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะนอกจากนั้น เพื่อให้ชาวบ้านนะคะเขามีความรู้ในด้านการปลูกเลี้ยงลูกกล้วยไม้ เราก็นำต้นกล้วยไม้ช้าง ซึ่งปลูกเลี้ยงง่ายเนี่ยมาให้เขาทดลองปลูกเลี้ยง พอเขาเลี้ยงรอดนะคะ เราให้เขาเดิมให้2ต้น พอเขาเลี้ยงรอดเราก็มาให้อีก50ต้น ให้เขาทดลองเลี้ยงดู พอเลี้ยงรอด เขาก็สามารถที่จะรู้เทคนิคในการปลูกเลี้ยง จากนั้นเราก็นำต้นเอื้องคำจากการเพาะเมล็ด ซึ่งใช้วิธีเดียวกับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ มาให้เขาทดลองปลูกเลี้ยง เริ่มตั้งแต่ต้นขนาดใหญ่ นะคะ จนกระทั่งต้นกล้วยไม้ที่ออกจากขวด ปรากฏว่าชาวบ้านที่บ้านห้วยฮีมีความสนใจมากและสามารถที่จะปลูกเลี้ยงได้
บ้านห้วยเสือเฒ่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เริ่มจะมีการปลูกกล้วยไม้ป่า ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจ โดยการสังเกตจากการเลี้ยงกล้วยไม้ในตระกูลช้าง เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ซึ่งระยะเวลา1 ปี มีการเจริญเติบโต จึงเริ่มมีการนำกล้ากล้วยไม้ป่าพันธุ์ต่างๆ มาให้เพาะเลี้ยงเพิ่มเติม ยังมีหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นนโยบายของจังหวัดที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวชมกล้วยไม้ป่าเชิงอนุรักษ์แล้ว โครงการพัฒนาตามพระราชดำริของกรมวิชาการเกษตร ยังได้รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ป่าต่างๆ ได้แก่ช้างน้าวหรือเอื้องตาควาย เอื้องคำ ก้าวกิ่ว มาลัยแดง เอื้องสายน้ำเขียว เอื้องผึ้ง เป็นต้น ในการทำวิจัยกล้วยไม้ป่านั้นค่อนข้างจะใช้ระยะเวลายาวนาน อันเนื่องมาจากการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ป่าที่ช้า และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ค่อนข้างยุ่งยาก จึงต้องอาศัยจิตสำนึกของพวกเราทุกคน ที่ต้องร่วมมือกันอนุรักษ์กล้วยไม้ป่าเอาไว้ เพื่ออนาคตป่าของเมืองไทย จะได้มีดอกกล้วยไม้ป่าบาน จนอดไม่ได้ที่จะมาชมในแต่ละปี